ครับนี่ก็พันใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง ประกอบ เทสกันนะครับ โอเคครับ เพื่อที่จะเตรียมส่งงานนะครับ เป็น DC 24 โวลต์นะครับ ปั่นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็จะแปลงเป็น 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยว ไปขั้นตอนประกอบกันเลยนะครับ ส่วนตัวฟินคอยนี่ก็ได้ต่อขนานเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ เป็นการ ต่อหัวสายนะครับ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนการประกอบ ชุดนี้นะครับ ชุด สายถ่านนะครับ สายถ่านตัวนี้จะเป็น M นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น B นะครับ ก็จะมียางซับ ไอ้ บ่าทั้งสองฝั่งนะครับ ยางซับรับแรงกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบเข้านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยสวมลงนะ นี่นะครับก็ ประกอบส่วนนี้ก็ให้ดูเขี้ยวนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจก็ให้ใช้เมจิกนะครับ ขีดไว้นะ เวลาสวมเข้าไปแล้วอาจจะมองไม่เห็นเขี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เมจิกเขียนไว้นะ เพื่อให้เขาตรงกันนะครับนี่นะครับ ก็สวมเข้าไปเลย แล้วก็ ขันน็อตนะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ ก็เอาผ้าอุดไว้นะครับ อันนี้บวกนะครับ 12 โวลต์นะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถ้ายาวๆก็แบบนี้เลย ครับ ตอนนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ โมจาก 24 โวลต์เป็น 12 โวลต์นะครับ เปลี่ยนไฟนะครับ เป็นมอเตอร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ผมโอเคก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งงาน ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ